วันหยุดได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะ แต่คลิปของเราที่อยู่บ้านยังไม่จบค่ะ วันนี้พาลูกชายไปที่อำเภอคูเมืองนะคะ ไปหยังวะติ ไปเซเว่นจ้า แค่นดงบ่มีบ่มีจ้า แต่อยากไปคูเมือง และวันนี้มีเวลาแค่วันสุดท้ายที่เราจะต้องทำความสะอาดที่บ้านให้เรียบร้อยนะคะ เลยขอตัวช่วยมาช่วยปีนบันไดตัดกิ่งไม้ให้หน่อยนะคะ เนื่องจากว่าดิฉันเป็นคนโตหน่อยบ่สามารถขึ้นบันไดเองได้จ้าโซนทางหน้าบ้านนี่คือเป็นห่วงมากที่สุดนะคะ เพราะว่ากิ่งไม้มันจะไปห้านกันกับสายไฟนะคะหญิง และช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ยุงก็คือชุมมากก็ชี้จุดให้คุณพี่ช่วยตัดกิ่งออกให้นะคะ ส่วนฉันก็จะเป็นคนทำหน้าที่ทำความสะอาดด้านล่างจ้าคือเอาไปย่ำแล้วก็ตากให้แห้งแล้วค่อยให้คุณยายจัดการให้นะคะ ถ้าฉันมาบ้านที่ใดชาวบ้านจะรู้เลยนะคะ ว่าฉันมานะคะ เพราะว่าเสียงกวดไม่กวดแต่ตีสามตีสี่ปุ่นเด้เวลาที่อยู่บ้านนี่เห็นอะไรก็อยากทำไปหมดเลยค่ะ มันมีแต่แนวให้เฮ็ดให้บายจากนั้นนะคะ คุณแม่ก็ให้พี่เพิ่นไปยามบ้านของน้องเป็ดนะคะ เพื่อที่จะไปทำการเชิญชวนน้องเป็ดออกไปเล่นน้ำฮ้อนนะคะ เมื่อก่อนเรื่องแบบนี้คุณแม่เราจะเป็นคนจัดการเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้ด้วยวัยแล้วก็อันนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะคะแกก็เลยทำไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยให้พี่คนนี้มาช่วยนะ เสร็จแล้วช่วงแรกกับพาคุณน้านะคะ ก็คือน้องสาวของแม่ฉันนั่นแหละค่ะพาไปยามพี่ชายนะคะ คุณลุงของเรานั่นเองค่ะเพื่อบ่ได้เจอกันบ่ฮอดปีดอกจ้ากับประมาณหลายเดือนอยู่แต่ก็ด้วยความคิดถึงนะคะ ดูสิคุณพี่คุณน้องเขากอดกันด้วยอาจจะมีการทักทายพูดคุยถามข่าวกันนิดนึงนะคะด้วยความคิดถึงเนาะจากนั้นเราก็เดินทางกลับบ้านค่ะ คุณพ่อกับมาขุดนอกล้วยให้พ่อใหญ่สมคิดต่อนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเป็นรอบหน้าแล้วกันนะคะ เพราะว่าบ่สามารถขนมาได้ค่ะ ของเต็มรถเลยนะคะพ่อก็แสนจะใจดีนะคะ ขุดหน่อกล้วยให้ทั้งหมดสี่หน่อเลยนะคะป้าจากนั้นฉันก็จะไปเดินเก็บพริกนะคะ เพื่อที่จะเอาไปฝากกับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ แต่อุตส่าห์เก็บพริกตั้งนานนะคะ แต่ใด ๆ แล้วฉันไม่ได้เอาพริกนี้มาค่ะ ติดไปกับคุณยายหมายเรียบร้อยอดกินซ้ำจ้า